เมื่อวานเรื่องไหนคะ
น้องเป้ย
อ๋อพี่เป้ยคือพี่เออ่ะคือพี่เอเมื่อวานนะคะคือเราต้องทาง organize บอกว่าให้พี่เอต่อคิวสัมภาษณ์เอเดียก็คือเราเป็นเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็สัมภาษณ์คนสุดท้าย ก็เลยต่อคิว คนแรกก็เหมือนพี่พีกับพี่แก้มบุ๋มคนที่สองก็อ่ะแล้วพี่เป้ยแล้วเราต่อคิวจากพี่เป้ยโดยที่เราไม่รู้อะไรเลย เราก็ทักทายแขกในงานเนี่ยค่ะภาษาดาราน้องใหม่แล้วก็เสร็จปุ๊บพี่เป้ย น้ำตาไหลวิ่งออกมาไอ้เดียค่ะ เราฐานะผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยเดียค่ะ ต้องเข้าไปหาลูกไอ้เดียก็บอกพี่เป้ยเดี๋ยวโดยไม่ถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เอากระดาษทิชชู่ซับน้ำตาไอ้เดียค่ะ
ตอนนั้นพี่เอตกใจไหมคะ
ตกใจอ่ะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็น้องๆนักข่าวมากระซิบให้ฟังว่าเหมือนถามคำถามอะไรไปแล้วพี่เป้ยแบบว่าเหมือน
จี๊ดในใจ
จี๊ดแล้วก็น้ำตาไหลอย่างเดียค่ะ นั่นแหละค่ะพี่เอก็รู้แค่นี้เองโดยไม่รู้เหตุการณ์อะไรมาก
ก่อนหน้านี้พี่เอมีรู้มาก่อนไหมคะพี่เป้ยเคยปรึกษาหรือคุยกับพี่เอมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยทราบไม่ทราบอะไรเลยค่ะ เหมือนพี่เอต่อแถวเพื่อจะสัมภาษณ์นักข่าวต่อ เลยได้ยืนต่อจากพี่เป้ยเลยได้อยู่ติดกัน
ค่ะ
ก็เลยได้แบบว่าได้ปลอบใจพี่เป้ยอย่างเดียค่ะ
อ่า
และพี่เอก็ต้องสัมภาษณ์น้องๆนักข่าวต่อ ก็เลยบอกพี่ๆทีมงานว่าช่วยดูแลพี่เป้ยดูแลพี่เป้ยหน่อยอย่างเนี้ยเอาพี่เป้ยไปส่งที่รถอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทีมพี่หน่อยปนัญชิตาที่เราเปิดตัวดีดูโค้ดเมื่อวานนะคะก็เลยเอาคนไปส่งเลยประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วพอข่าวออกไปแล้วได้เห็นเหตุผลแล้วใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเป้ย
พี่เอยังไม่ได้อ่านเลยค่ะกลับถึงบ้านก็นอนเลยแล้วก็น้องๆมาสัมภาษณ์
งั้น อธิบายให้ฟังได้ไหมคะคือมันก็เกิดเรื่องมาจากว่า
ได้กัน ค่ะ
น้องเป้ยเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ ถูก
ค่ะ
ไม่โอเค
เพิ่มบทไม่โอเค
ค่ะค่ะค่ะ
ที่เขาเพิ่มบท
ถูกเหมือนถูกด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการคุยกันตกลงกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป้ยแล้วก็แบบว่าเรา สำหรับพี่เออะค่ะ ในฐานะที่ตัวเองทำละครแบบนี้ค่ะพี่เอก็จะคุยกับนักแสดงทุกอย่างพี่เอก็ไม่รู้ฝั่งของบ้านพี่เป้ยที่เจอมาว่าเจออะไรบ้างแต่พี่เอพูดในตัวอย่างของพี่เออะค่ะ เวลาพี่เอทำงานเหมือนเราเล่นซีรีส์วายตอนนี้พี่เอทำเรื่องรักสาบสูญแบบนี้ค่ะ เวลาพี่เอจะเล่นบทอะไรแบบนี้เราต้องให้ผู้กำกับอะค่ะ ไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์อย่างเนี้ยค่ะ ว่าเขาเล่นได้แค่ไหนอะไรยังไงอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าเล่นไม่ได้เราก็ต้องอธิบายเหตุผล ซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายนักแสดงและทางฝ่ายผู้กำกับ แต่ถ้าเราคอมโพรไมซ์ไม่ได้ให้ลงตัวกันไม่ได้ เราก็ต้องมีวิธีที่จะเหมือนกับเขาเรียกแยกแยะในทางที่มันดีขึ้น เพื่อจะไม่ให้ทุกใครทุกคนลำบากใจอันนี้ค่ะ อันนี้พูดในฝั่งตัวเองไม่พูดในฝั่งคนอื่นเลย เพราะว่าไม่กล้าวิจารณ์คนอื่น แต่พูดในฝั่งตัวเองจริงๆอย่างนี้ค่ะนะคะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่เอใช่ไหมคะกับการที่ มีการเพิ่มบทอะไรอย่างงี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ไม่ค่ะไม่เคยส่วนมากพี่เอหาเงินอยู่หลังบ้านไม่ค่อยไปหน้ากองเท่าไหร่เหมือนละครรักสาบสูญพี่เอก็ขายของทั้งวันไม่ได้ไปที่กอง แต่พี่เอก็บอกกับทางกองอะค่ะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ยึดความสบายใจของนักแสดงเป็นหลักไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็จะพูดแบบนั้นแล้วก็ให้มันไปกันได้เพราะเราไม่ได้ทำละครเรื่องเดียวอะค่ะเราต้องทำไปอีกยาวอะมันคืออาชีพในชีวิตจริงไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เลยบอกทีมงานประมาณนี้ค่ะนะคะ
แสดงว่าการพูดคุยกับนักแสดงผู้จัดผู้กำกับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะมันก็ต้องตกลงกันทุกอาชีพอะค่ะไม่ใช่อาชีพนักแสดงเหมือนเราทำสัญญาอะไรคู่ค้าคู่ขายอย่างเนี้ยเหมือนเป็นแม่ค้าค่ะไปทำสัญญาเช่าที่กับห้างไอ้เนี้ยค่ะเราก็ต้องชัดเจนเหมือนแบบไปดูที่ในห้างแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราดูในรูปไอ้เนี้ยเราก็ไม่ได้ไอ้เนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ามันต้องสำคัญคือข้อตกลงซึ่งกันและกันไอ้เนี้ยค่ะแต่พี่เอไม่ว่าใครไม่ว่าคนอื่นเลยนะคะพูดในมุมตัวเองหมดเลย
อืม
100% ไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
พอเห็นน้ำตาของพี่เป้ยค่ะผู้ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเรื่องหลุดออกมาน้ำตาของผู้หญิง
ค่ะ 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 ก็ตกใจอย่างเนี้ยค่ะเอ็นดูพี่เป้ยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี้ยเราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเราก็เอากระดาษทิชชู่มาซับแล้วก็กลัวเครื่องสำอางจะแบบซับไม่สวยไม่เหมือนช่างอย่างเนี้ยค่ะก็บอกพี่เป้ยขาเอากระดาษทิชชู่แล้วพี่เป้ยซับเองได้ไหมคะพี่เอกลัวว่าซับไม่เป็นเหมือนช่างไงเด็กประมาณนี้ค่ะ
สงสารไหมคะ
เห็นใจเห็นใจ
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูทุกคนอย่างเนี้ยค่ะน้องๆกันอย่างเนี้ยค่ะแต่ทุกอย่างก็แล้วก็ต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านพี่เอว่าสุดท้ายจบที่คอมโพรไมซ์อะค่ะดีที่สุดเอเดียค่ะประมาณชนี้
ค่ะค่ะพี่เป้ยบอกว่าทำงานมา20 ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยพี่
ไม่เคยเจอแบบนี้
ค่ะ
เอในฐานะที่รู้จักพี่เป้ยมานานพี่เป้ยเขาเป็นคนยังไงคะเนี่ย
ค่ะค่ะ น่ารักค่ะพี่เป้ยน่ารักมากเราก็ค้าขายด้วยกันด้วยอย่างเนี้ยค่ะหลายๆอย่างพี่อะรู้จักของพี่เป้ยในมุมของเป็นน้องเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ในมุมทำงานเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยเป็นผู้จัดอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มุมน้องพี่เป้ยเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนทุกอย่างไอ้เนี้ยค่ะที่พี่เอสัมผัสไอ้เนี้ยและพี่เอว่าทุกคนอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นหรอกค่ะทุกฝ่ายพี่เอมั่นใจอย่างเนี้ยค่ะแต่สุดท้ายตอนจบทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกันอันนี้พี่เอไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นนะคะแค่นี้ก่อนได้ไหมคะพี่เอกลัวนะคะ
อ่าได้
ให้กำลังใจได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจ
คะ
ให้กำลังใจ
ค่ะ ให้กำลังใจก็คือ ทุกๆอย่างอะค่ะมันจะมีจุดที่เราเจอกันพอดีอย่างเนี้ยค่ะขอให้เจอจุดที่เจอกันพอดีนะคะขอบคุณค่ะอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอค่ะอีก
เหงื่อแตกเลยเนี่ยลูกขาเหงื่อแตกเลยขอซับเหงื่อหน่อยได้บอกค่ะเวลาคุยเรื่องคนอื่นแม่จะเหงื่อแตกเลยเนี่ย
มันเรื่องอีกเรื่องอีก พี่เอ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เออ
งานแฟร์ตอนนี้ก็คือศิลปินดาราคนเขากลัวบัญชีม้ามากๆพี่เอรู้สึกยังไง
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันกระทบเดี๋ยว
บ้างกระทบ
คือ
ก่อน
ยังไงบ้าง
เช็ดก่อนซับแม่ซับก่อน
คืออัน ขออนุญาตซับหนึ่งทีนะเดี๋ยวไปถามเรื่องคนอื่นเหงื่อแตกเลยอะ ถามเรื่องพี่เอเหงื่อไม่แตกแต่พูดถึงเรื่องคนอื่นพี่เอกลัว
เออ
แต่พี่เอซับเหงื่อก็ยังสวยอยู่นะคะทุกคนค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
โอเค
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 อ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พี่เอกับเรื่องราวของบัญชีม้าตอนนี้คนขายของต่างๆเขาค่อนข้างจะกลัวมาก
ค่ะ ใช่ พี่เอ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยพี่เออ่านข่าวเมื่อคืนพี่เอก็ยังกลัวเลยอ่ะพี่บอกว่าฉันจะต้องบล็อกทุกคนไม่ให้โอนเงินหาฉันแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันกลัวไปหมดเหมือนกันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ทุกคนอะค่ะหาข้อมูลที่ดีแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ถูกต้องเนี่ยพี่เอก็กำลังหาวิธีตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะกลัวกันทุกฝ่ายเลยเดี๋ยวค่ะ <laughs>
มัน
เออคือจริงๆอ่ะมันจะทำแบบนั้นมันยากอะค่ะคนเรามันก็โอนเงินทั้งสแกนเนี่ยมันง่ายมันไวอะค่ะยิ่งงานแฟร์มันต้องการคนผลัดเปลี่ยนเร็วๆอย่างเนี้ยค่ะบางทีเนี่ยพี่เอก็เลยอาจจะปรึกษาทีมงานว่าเราจะมีวิธีป้องกันยังไงพี่เอฝากผู้ใหญ่นะคะช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะเราแบบหาเช้ากินค่ำอะนะบางทีแบบว่าเอ็นดูเราบางทีถ้าเขาไม่ผิดอะไรแบบเนี้ยก็ช่วยให้เขาแบบว่าเร็วๆเหมือนกับเราเป็นโรคกลัวอยู่ด้วยเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยก็เลยทำยังไงป้องกันยังไงอย่างเนี้ยทำยังไงให้มอง360องศาแล้วให้มันปลอดภัยที่สุดอย่างเนี้ยถ้ามองไป180องศาข้างหน้าป้องกันแต่คนมาซื้อแต่เราก็ต้องป้องกันให้ผู้ใหญ่ที่ดูแลด้านรับผิดชอบด้านนี้ค่ะทั้งตำรวจทุกคนมาเข้าใจพ่อค้าแม่ขายเห็นอกเห็นใจเงินลงทุนพรุ่งนี้หาเช้ากินค่ำ
อืม เร็ว อืม
ซื้อกะปิน้ำปลามาทำเครื่องปรุงอะไรอย่างเนี้ยค่ะเห็นใจพวกเราด้วยเพราะเราพี่เอเป็นหลายอาชีพเลยคะพี่เอเลยเข้าใจแม่ค้าพ่อขายและเข้าใจทุกอย่างเลยอย่างเนี้ยค่ะน้องๆก็เหมือนกันนะคะนักข่าวระวังด้วยนะคะเดี๋ยวทำข่าวแล้วคนโอนเงินมาให้นะคะบัญชีม้าก็โดนบล็อกเหมือนกันนะลูกขาไม่ใช่แค่แม่ค้า
เออ เออ อืม เนาะ เออ อย่างที่ผ่านมาร้านทางร้านครัวพี่เอหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยโดนบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้
โอนแบบสลิปปลอมต่างๆอะไรอย่างงี้
ตอนนี้มีแต่พวกตอนแรกๆที่พะโล้ขายดีมากๆอะค่ะก็มีมิจฉาชีพทำเพจปลอมอะไรอย่างเนี้ยค่ะแต่เขาก็ต้องตั้งบัญชีของเขาอันนี้เราก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะผู้ใหญ่ทางด้านข้าราชการที่เขาดูแลความปลอดภัยเขาต้องระวังแล้วเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยคือทุกอย่างต้องระวังซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะนะคะป้องกันดีกว่าแก้เดี๋ยวค่ะ
อ๋อ ใช่ เออ
ตอนนี้ที่หาทางออกยังไม่ได้
นะคะ
มันเหมือนระเบิดเวลาไหมคะว่ามันอาจจะถูกบล็อกตอนไหนก็ได้อะพี่เอ
ค่ะพี่เอว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่น่าจะหาวิธีที่จะแก้ไขคลี่คลายให้มันดีที่สุดได้เพราะพี่เอว่าตอนนี้เดือดร้อนกันทุกฝ่ายค่ะเดือดคนที่โดนก็คือคนที่โดนบล็อกก็เดือดร้อนธนาคารก็โดนว่าก็เดือดร้อนตำรวจก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นต้องล้อมวงแล้วก็ทำยังไงให้เจอกันตรงกลางให้มันคอมโพรไมซ์แล้วก็จบทุกอย่างพี่เอว่าแล้วให้มันไวที่สุดแล้วสถานการณ์มันจะได้คลี่คลายแล้วธุรกิจจะได้เดินต่ออย่างนั้นอ่ะคนขายของก็ไม่อยากขายคนซื้อก็กลัวตำรวจก็ทำงานยากแบงก์ก็เหนื่อยอย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเจอกันตรงกลางแล้วมานั่งคุยกันแล้วเคลียร์จบอย่างเนี้ยค่ะ
แล้วที่ผ่านมาพี่เอเคยแบบมีประสบการณ์เคยโดนอะไรแบบนี้
เหมือนที่เล่าเมื่อกี้ว่ามีแต่แบบว่ามิจฉาชีพเพจ
เพจปลอม
มิจฉาชีพอ๋อ
ปลอมพี่เอก็ไปแจ้งทางหน่วยไซเบอร์อย่างเนี้ยค่ะว่าช่วยแบบว่าเพจนี้ไม่ใช่นะคะไปเปิดไม่ใช่อย่างเนี้ยเราก็แจกแจงไปทำจดหมายอย่างเนี้ย
เออ แต่จำนวนเงินไม่เคยเสียใช่ไหมคะพี่เอค่ะ
ยังไม่อย่างเนี้ยค่ะคือหมายถึงว่าพี่เอก็ไม่ได้รับรู้เรื่องหลังบ้านแต่พี่เอรู้หน้าบ้านว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็จะแก้ไขแค่เหตุการณ์ที่พี่แก้ไขแต่ส่วนข้างหลังบัญชีหรือว่าเลขามือขวามือซ้ายเขาก็ไปเคลียร์กันเองอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เออ
แล้วหลังจากนี้พี่เอคิดว่าจะมีการประชุมเข้มเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วไหม
สำหรับที่บ้านพี่เอก็บอกทางทีมงานไปแล้วว่าการอะไรรับเงินโอนอะไรนี้ดูดีๆนะคะเกิด
เออ
อันนั้นมันอาจจะทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างเนี้ยทุกคนก็ระวังกันค่ะนะคะ
เออ แต่ตอนหลังจากนี้ก็จะรับทั้งเงินสดแล้วก็สแกน
คือปกติจะรับแบบนี้อยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะเวลาเหมือนเราแฟร์ค่ะรับทั้งเงินสดด้วยสแกนด้วยแล้วก็โอนด้วยไอ้เนี้ยพี่ก็กลัวเหมือนกันปัญหานี้จะเกิดขึ้นไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
ไปแฟร์ ก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้
ป้องกันนะคะอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะแม่ค้าหาเช้ากินค่ำไอ้เนี้ยค่ะนะคะนะคะ
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ พี่เอถ่ายรูปก่อนนะคะพี่เอขอ
ได้เลยค่ะ
พี่เอเสียบซ้ายมือตัวเอง
กล้องนี้
ได้เลยค่ะ
ได้โอเค
ขออันนี้ก่อนนะคะโอเคพี่เอจ๋าโอเคค่ะหนึ่งสอง
ได้เลย